พี่น้อง วันนี้บ่าวน้อยสิพาพี่น้องหาแยงแมงดำครับ นี่เรื่องว่าแมงอีลีดครับ แมงจิ้งหรีดครับนี่พี่น้อง นี่ นะครับไปลุ้นกันครับมันสิมีหลายบ่ครับนี่ครับเห็นมาเนาะพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ คุณพี่น้อง เพิ่นห้อง เสียงเพิ่น อีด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 อยู่หนังหูครับ โอ้เพิ่นห้องครับนี่ อีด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 เลยนะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ แมงดำครับตัวนี้ นี่ครับ
เออนี่ไฟน่ะปั๊บ คุบพี่ดีจีล่ะอุ้ยคุบให้คุบคุบอันนี้เว้ย
ก็คูบ
มันสู้อยู่เว้ย
ก็คูบเนาะ
เฮ้ย
ก็แม่มือเลยดีล่ะ
น้องเอิญก็มาครับนี่น้องเอิญน้องเอิญได้ยังไง นี่ครับน้องเอิญเพิ่นได้ยังก็
เขียด
เขียดเพิ่นนะเขียดหยัง
เขียดอีโม
เขียดอีโมกับเขียดตองบ่ นี่
เขียดตอง
ตัวนี้น้องเอมครับ มึงโอ้ พาเด็กๆเด็กหน่อยมาหาเงี้ยครับนั่นครับ เบาเสริมครับ นะครับ วิธีแบบบ้านๆครับ หาอยู่หากินครับ นี่เห็นบ่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้คูบบ่ได้ครับนี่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 เขียดเขียดเขียดนั่นเออคูบเอา โอ้ โอ้ยกะเอิ้นคูบบ่เป็นนั่นนั่นเอ็มนะเอ็มนั่นเหยียบแล้ว นั่นนั่นนั่นคุบคุบคุบ
มันไปทางอื่น
มาหน่อยคุบเองนี่ ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ แถวบ้านอื่นแม่งยังบ่ฮู้เด้อครับแต่แถวบ้านผมเอิ้นแมงดำครับ นี่ครับน้องเอิญเพิ่นว่าพอแล้วเพิ่นว่าคุบคุบอู้ตัวนี้ตัวงามแฮง แมงดำตัวนี้แมงดำงามนี่ นี่ครับ ปล่อยแล้วครับ ฝนตกเพิ่นออกหลายโอ้คุบบ่ได้ครับ โอ้โอ้เต้นเนาะ หวดหวดเพิ่นเต้นครับ พี่น้อง โซ่โซ่เบิ่งโซ่เบิ่ง เอ้าเขียดตอง เออ คุบคุบคุบเจ้าเอ็มคุบเร็วไปแล้วไปแล้วเขียดตอง เขียดตองนั่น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 อยู่กลางไฟน่ะเออจับดีดิจับดีโซ่กล้อง โซ่แน่โซ่แน่โอ้นี่ครับเขียดตองครับ เขียดตองสองของกับพวกแกง นี่นะครับพี่น้อง วิถีอีสานบ้านเฮาครับหาอยู่หากิน คือเก่าล่ะครับ นี่บ่าวหน่อยมากครับ บ่าวเสริมมาหาอยู่หากินครับ นี่นี่นี่เขียดตองเขียดตอง นั่นเอ็มคุบเร็วอึ๊บ อ๋อได้แล้วครับ
นี่ไฟอ้าวนี่ เออ
<laughs> นี่ครับนี่นี่แม่ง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 ดำนี่หันน่ะนี่นี่อยู่ใต้
ใส่
นี่แนมบ่ยินอุ้ยตายแล้ว
เอา
ก็รู้แน่บ่เห็น
กดใส่ตัวนึงเอา
นี่เขียดตอง
ตัวนึง
เขียดตองนี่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 อุ้ยเขียดตองขึ้นไหลแท้นี่นี่
นี่เขียนหมูโอ้
นี่นี่คุบคุบสิล่ะนี่อุ้ยนี่นี่นี่ตัวนึง นี่ตัวนึงตัวนึง นั่นนั่นเออ
นั่นนั่นเขียนหมูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หุ่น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 ครับเขียดโม่
รุดมือเว้ย
เขียดโม่คุบคุบคุบเร็วเอิ้นคุบคุบคุบ
โอ้ โอ้ โอ้เอา
คุบคุบเขียดอีโม่
ไอ้
นี่นี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วนั่นนั่น
ดีดีดี
นี่ครับ
โอ้ย
เอาครับโซ่นี่ครับ
นี่ครับผมอีโมครับ
อืมตัวงามๆเลยครับ
อีสานบ้านเฮา ของกิน
จับจับเออจับเออ โซ่เนี่ย ไหน
ง่ะ
โอ้ยหลุดมือแล้วฮ่า
จับได้อยู่
ไหนจับได้บ่มาไหมเมือง นี่ นี่ครับเป็นจับได้
ของไง
นี่ครับ แมงดำกับตัวใหญ่ครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังใหญ่ครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่เขียดตอง เขียดตองนี่ตัวหน่อยเด้อครับพี่น้องมันตัวบ่ใหญ่ นี่ครับตัวน้อยๆเลย เอาแต่เห็นเอาเห็นบ่เออนั่นนั่นนั่น จับครับ โบราณเพิ่นว่าเขียดตองสองของกับบ่พอแกล้งเพิ่นนะ ตัวหน่อยแห้งนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับเลยนี่ เห็นบ่นี่ครับอุ้ยเอาจับเบิ่งตึ๊บ จับดีๆจับดีๆโซ่เพิ่น นี่ อุ้ยอ้วนๆเลย นี่ครับตัวอันตรายครับ นี่ครับ
กระป๋อม
อุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งครับ
กระป๋อม อุ้ยอุ้ยตกใจหมดอุ้ย
แมงป่องครับพี่น้อง หรือว่า
กำลังสิจับมันเลย
แถวบ้านผมเอิ่นแมงเง่าครับ นี่ครับ เอาเบาๆเสริมนี่ โอ้ยเบาเสริมเพิ่นเบาครับนี่ครับ นี่ยังเขาครับ นี่ครับหมกเขาบันไดนู้นหน่อย ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ปะ
ไหนฮะ
โอ้ยเขียดโม่ตัวอ้วนเลย
เอา แต่ทีนี้ สิบกว่าตัวกับพ้นนะตัว
อ๋อ
บ่
<laughs> เห็นบ่คุณอืม
นั่นบ่ แมงดำบ่
เพิ่นหลีดีอืม
นี่ไง
บ่แม่นคนละโตคนละโตนั่นคู่กับไปหานั่นคู่กับไปในป่าใหม่
อืม
คู่ปั๊บอืมนั่นน่ะ อ่า ได้อีกแล้ว เอาหน่อยเห็นนี่เห็นบ่
อะไรบ่
นี่เขียดโม่เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนี่
นี่บ่ เอ้ยน้องบ่กล้าจับเอ้ย
ตัวบักใหญ่หนึงนี่ เห็นบ่เดี๋ยวเอาหน่อยจับให้เบิ่ง นี่เอาหน่อยแย่งตามัน นี่ นี่ครับพี่น้อง การแย่งเขียดต้องแย่งที่ตาครับ นี่ครับ บ่เห็นเห็นดอกเพิ่นหลีอยู่ทางไตไว้ใหม่ว่าหน่อยแย่งมา เห็นตาเพิ่น ก็เลยหน่อยได้ตามมา นี่ครับ นี่ครับ เขียดอีโม เขียดโมครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกครับฝนตกแต่ว่าฝนตกบ่ค่อยแห้งนะครับพี่น้อง มื้อนี้เอาหน่อยออกมา หาจับเขียดโม ครับไปปนครับสิได้ปนมาเนาะ มาหันกระไดบ่หลายครับได้เจ็ดแปดโต้ครับนี่ครับตัวหนึ่งครับ เพิ่นสิหลี่ดอกครับพี่น้อง นี่ แย่งกบแย่งเขียดก็สิเป็นจังซี่แหละครับ ต้องแนมตาครับตาเพิ่นสิเหลื่อมๆครับพี่น้อง มีสองตาก็คือนี่ครับ เห็นบ่ครับ ต้องแย่งไปใกล้ๆนะครับพี่น้อง ไฟเบาหน่อยนี่นี่นี่ เห็นอีกแล้วครับ จับไปก่อนนี่ อ๋ออ๋อดุด นี่ครับ อีกแล้วครับนี่ นี่ครับพี่น้อง พออีกแล้ว นี่ครับ ต้นอ้วนเลยครับ นี่ จับไปเบิ่งเนาะ นี่ได้อีกแล้ว เขียดอีโม มันจะอยู่ในก้อนขี้ไถครับพี่น้องนี่ นี่ครับหน้าใดที่เพิ่นไถหูดหน้านะครับ พี่น้องสิเห็นแน่นี่คุณครับ คุณเห็นปะ นี่ ดีแล้วครับ นี่นะครับแย่งในตามก้อนขี้ไถจังซี่นะครับพี่น้องหน้าที่เพิ่นไถหูดไว้ นี่นะพี่น้องมาหน่อยจับใส่ขวดครับมื้อนี้ มาหน่อยเอาใส่ก่อนได้อีกแล้วตัวหนึง นี่ครับ คุณครับ บ่หน่อยว่าบ่หน่อยเห็นแล้วเด้แต่ว่าเพิ่นลบ ลบไปลงไปนี่พี่น้อง สีแมนบ่เพิ่นลบนี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนั่น อ๋อเพิ่นละลบดีครับนี่เพิ่นลบอยู่จังซี่ครับ เอาหน่อยจับให้เบิ่ง นี่ นี่แหละครับนี่ ลบดีครับครับ หากินยากก็ได้ครับพี่น้องซุมื้อนี้โลก็กิโลแพงครับ เริ่มหายากแล้วเขียดโม่ครับ กบก็เริ่มหายากแล้วครับ หัน มาหน่อยก็เห็นแล้ว โอ้นี่เห็นอยู่เห็นอยู่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ครับ ถอยอีกแล้วครับ ว่าแต่เสียครับพี่น้อง <laughs> มัวแต่ไปกดไทยครับนี่ครับ กดกล่องไทยครับ นี่ครับตัวบักงามนี่ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง เป็นวิธีหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับ นี่ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะลงจะลืมไปแล้วล่ะครับ พี่น้อง แต่ก่อนพ่อแม่มันก็ได้ หาเลี้ยงชีพเนาะครับเป็นผ้าแย่งกบแย่งเขียดครับพี่น้อง ก็ได้อยู่ได้กินให้ละ นี่ครับ ปล่อยแล้วตัวหนึ่งมันหันบ่ได้ครับ นี่เห็นพี่น้องเบิ้ง ชัดๆครับนี่ นี่ครับ มือหนึ่งเพิ่นโดด <laughs> กระโดดนี้ โอ้ยครับ เริ่มแค่แล้วครับเพิ่นเริ่มแค่แล้ว ฝนตกบ่ค่อยแห้งนะครับเมื่อวานวันนี้มาหน่อยเราออกมาแย่งให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับพอได้ปนอยู่ดอกครับมื้อนี้ เป็นว่า พี่น้องท่านใดที่เบิ่งคลิปบ่าวน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยในเด้อครับ พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิป ใหม่ๆจากบ่าวน้อยครับ พี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยนะครับ นี่ครับคงดำรงวิถีหาอยู่หากินแบบ คนอีสานบ้านนอกก็เฮาล่ะครับอีสานบ้านเฮาครับ นี่ หลายๆคนอาจจะ บ่ได้เห็นด้นแล้วครับ พี่น้อง จุดประสงค์บ่าวน้อยก็อยาก หาอยู่หากินให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ พี่น้อง ครับ